สวัสดีท่านผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน ดิฉันปิ่นนราชื่นวงศ์ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ค่ะ ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 มิติ 8 จุดเน้น ในมิติที่ 1 การพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา จุดเน้นที่ 2 การบริหารจัดการโดยใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ไปดูกันนะคะว่าระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเป็นอย่างไร สำหรับจุดเน้นที่ 2 การบริหารจัดการโดยใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ รวมถึงสามารถขับเคลื่อนให้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาบรรลุสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ มีผลการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ทำไมต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการ ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนองค์กรต่างๆ ที่รับผู้เรียนเข้าศึกษาต่อ ว่าสถานศึกษาของเราจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา รวมไปถึงเป็นการการันตีว่าสถานศึกษาจัดการศึกษาได้อย่างเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ได้ดำเนินการสรุปขั้นตอนกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาจำนวน 7 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 3 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 4 การติดตามผลการดำเนินงานและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ขั้นตอนที่ 5 การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 6 การจัดทำรายงานการประเมินตนเอง หรือที่เราเรียกว่า SAR ขั้นตอนสุดท้าย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษาถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาให้บรรลุสู่เป้าหมาย โดยผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องบริหารจัดการสถานศึกษาตามวงจรการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเริ่มต้นที่การกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กำหนดมาตรฐานการศึกษาให้ชัดเจน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ดำเนินงานตามแผน ติดตามตรวจสอบ ทบทวน ปรับปรุงแก้ไข รวมถึงประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ เท่านี้ก็จะถือว่าเป็นการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หลักการสำคัญในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนที่จะต้องปฏิบัติภารกิจของตนเอง และมุ่งพัฒนาการดำเนินงานตามภารกิจของตนที่รับผิดชอบให้ดี เพราะว่าผลการดำเนินงานของแต่ละบุคคลก็จะเป็นผลรวมของทั้งสถานศึกษา เน้นการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเตรียมรับการประเมินเป็นครั้งคราวเท่านั้น และที่สำคัญต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกฝ่าย ไม่สามารถว่าจ้างหรือขอร้องให้ผู้อื่นทำแทนได้นะคะ และที่สำคัญยอมรับและนำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ ดังนั้นสถานศึกษาจึงต้องจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นงานปกติของทุกคนที่ต้องทำด้วยตนเองทำทุกวัน โดยอาศัยความพร้อมใจและความมุ่งมั่น สู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนทำต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ของเราได้จัดทำแนวทางการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาจำนวน 5 เล่มสำหรับให้สถานศึกษานำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานในสถานศึกษานะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขตพื้นที่ และเว็บไซต์นิเทศออนไลน์ by สน.ปิณรา รวมถึงสามารถสแกน QR Code ที่เห็นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ